เอ้าส่วนในช่วงนี้นะครับอยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะว่าแหมพอโควิด สิบเก้า มันกลับมาหลายๆสถานศึกษาโรงเรียนเนี่ยเขาก็ต้องให้นักเรียนนะครับเรียนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เรียนผ่าน
ออนไลน์
ออนไลน์
ใช่
อ่า
เอ้าเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยนะครับว่าเหล่าบรรดานักเรียนเวลาเขาเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับเขามีวิธีการในการปฏิบัติตัวอย่างไรไปดูเลยฮะ
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม เออโอเค เวลาเรียนอ่ะเนาะเรียนอ่ะการศึกษามันเรียนได้ทุกที่เลย เออ
โอ้
พันธการเรียน
คุณครู
ค่ะ
พันธการเรียนอยู่ใช่ไหม
คุณครูพูดถูกครับ
ใช่
การศึกษาการเรียน
อืม
เรียนได้ทุกที่จริงๆ
จ้ะ
แม้แต่ในห้องน้ำเนี่ยเหรอคะ
แปรงฟันอยู่ก็เรียน
ก็
เวลาเรียนอ่ะ
ได้
ก็
เนาะ
พอดีเมื่อคืนดึกไปหน่อยครับครู
เรียนอ่ะการศึกษามันเรียนได้ทุก
<laughs> ตื่นสายไม่ทันได้อาบน้ำแต่พอถึงเวลาเรียนแล้วเขาก็ต้องเรียน
ค่ะ
เออ
เรียนไปด้วยอาบน้ำมันไปด้วยนี่ดีนะ
อืม
ไม่ <laughs> ขออนุญาตนะ
ดีดีนะไม่
ไม่นั่งส้วมไปด้วย
ถ่ายหนัก
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า
หรือหรือทำอยู่ก็ไม่รู้
ผมว่านะพันพันพันธการ
อ่าชื่อนักเรียนคนนี้
อ่ะพันธการผมยกนิ้วให้คุณนี่มันสุดยอดเป็นนักเรียนดี
ค่ะ
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม
เด่น ไม่ยอมพลาดแม้แต่วินาทีเดียวในการเรียน
ใช่ไหม นี่ถ้าเป็นคุณชนะนี่ก็คือไม่เรียนแล้วอะ แต่น้องเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ
เวลาเรียนอ่ะเนาะ
เออ
รักการเรียนขนาดนี้
เรียนอ่ะการศึกษา
ครับ
แม้กระทั่งตื่นสายแปรงฟันอยู่ก็ต้อง
มันเรียนได้ทุกที่เลย เออ
เออ
ค่ะ
รีบมาเจอคุณครูให้ทันเวลา
ต้อง
ครับ
น่าชื่นชมเหมือนกันนะ
รายงานตัวนะ
จริง
จริงคือบางทีคุณครูเนี่ยมีขานชื่อไงเหมือนตอน
อืม ค่ะ
ใช่
เราเข้าเรียนนะ
อ่าเช็คชื่อ
นาย A นาย บี มาไหม
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยต้องขานชื่อเหมือนกันแม้อยู่
ค่ะ
ยังไง
ในห้องน้ำก็ต้องรีบมาไง
พันธการมาไหมอ๋อฮะรอแปรงฟันอยู่
พัฒ เออต้องเสียงอย่างนี้เลย
อ่ะ <laughs> ก็ต้องให้ทันละกันยังไง
จ้ะ
ค่ะ
มิติใหม่ของการเรียนก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ